หลักคิดเราต้องการประกอบกับธุรกิจยกระดับในการพัฒนาเรื่องของการผลิตเนี่ยให้เป็นเชิงธุรกิจการค้ามากขึ้นเพราะเทรนด์ต่อไปคือต้องผลิตเป็นค้าเป็นด้วย หลักการเรื่องนี้เนี่ยเราให้มีการพัฒนาแล้วจับคู่กันระหว่างผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจกับกลุ่มเป้าหมายสามกลุ่มนี้ให้เขามาเป็นโค้ชซึ่งกันและกันแล้วภายใต้หลักการนี้เรามีอยู่ห้าขอบเขตด้วยกันนะครับห้าขอบเขตที่จะดำเนินการได้หนึ่งก็คือเรื่องการ เพิ่มผลิตภาพและเพิ่มประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ตัวเขาเอง สองก็คือ เรื่องของการพัฒนาบริหารเชิงธุรกิจทำยังไงการพัฒนาเรื่องของการผลิตของเราอย่างเดียวให้เป็นเชิงธุรกิจด้วย สามก็คือเรื่องของคุณภาพมาตรฐานสินค้า สินค้าและบริการนะครับสินค้าและบริการของเขาด้วยอย่างเช่นกรณีบางกลุ่มเขามีเรื่องการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเขาจะพัฒนาเรื่องคุณภาพการบริการต้องทำยังไงอย่างเงี้ยเราก็เทรนให้ สี่ก็คือเรื่องของ การพัฒนาช่องทางการค้าและการตลาด แล้วห้าสุดท้ายซึ่งเป็น สิ่งที่สูงสุดก็คือเรื่องช่องทางการค้า ในเรื่องของต่างประเทศ ซึ่งห้าเรื่องนี่หลักการคือเกษตรกรจะต้องเลือกเอา ช้อปปิ้งเอา ช้อปปิ้งว่าตัวเองขาดแคลนตรงไหนภายใต้ระยะเวลาของ Quick Win เนี่ย ที่จะสามารถดำเนินการได้แล้วก็เอาผู้ประกอบการที่พัฒนาธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยไปเป็นโค้ชให้อันนี้คือ หลักการ ส่วนหลักปฏิบัติเนี่ยนะครับหลักปฏิบัติเรื่องนี้เนี่ย เราจะดำเนินการกับสามกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจ แล้วก็ กลุ่มที่ประกอบการ เอ็ม เอส เอ็ม อี นี้ ให้ ทำธุรกิจที่มากขึ้น แล้ว เรื่องสำคัญก็คือจะต้องเอาผู้ประกอบการเนี่ยไปเป็นเทรนเนอร์ แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยกลุ่มเป้าหมายสามกลุ่มจะต้องเป็นคนเลือก เลือกที่จะช้อปปิ้งในเรื่องของตัวเองที่จะดำเนินการเนี่ยนะครับ แล้วประเด็นสำคัญโครงการนี้เราจะมีการต่อยอด เราต้องการเห็น ชุมชนเห็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งเป็นต้นแบบแล้วขยายด้วยตัวของเกษตรกรเองครับ